ประวัติท่านพระโสณโกฬิวิสเถระหนึ่งในแปดสิบอสีติมหาสาวกผู้ได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในทางผู้ปรารภความเพียรวงเล็บตอนที่หนึ่ง สิบเก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระโสณโกฬิวิสะเป็นบุตรของอสุภเศรษฐี เกิดในวรรณะไวยสยะ วงเล็บแพทย์ ตระกูลเศรษฐี ในเมืองกาลจัมปากะ แคว้นอังคะ นับตั้งแต่มารดาเริ่มตั้งครรภ์จนคลอด ชาวเมืองต่างพากันนำเครื่องบรรณาการมามอบให้แก่เศรษฐีเป็นอันมาก เมื่อคลอดแล้ว มีผิวพรรณผุดผ่อง งดงาม ดังนั้นมารดาบิดาจึงได้ขนานนามว่า โสนะ ส่วนโกลิวิสะเป็นชื่อของโคตรโสนกุมารนั้นเป็นคนสุขุมสุขุมารชาติ มีโลมาที่ละเอียดอ่อน บังเกิดที่ฝ่าเท้าทั้งสอง คือฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนุ่มและมีสีแดงดังดอกชบา โดยเฉพาะที่ฝ่าเท้านั้น มีขนอ่อนสีเขียวเหมือนแก้วมณีงอกขึ้น ซึ่งมองดูแปลกกว่าคนทั่วไป ทั้งยังได้รับการเลี้ยงดูเอาใจจากมารดาบิดาเป็นอย่างดี เพราะมีทรัพย์สมบัติอันบริบูรณ์มั่งคั่ง นอกจากนั้น ท่านยังเป็นคนรักการเล่นดนตรีเป็นชีวิตจิตใจ และดนตรีที่ถนัดที่สุดคือการดีดพิณ บิดาได้สร้างปราสาทสามหลัง เพื่อเป็นที่พักอันอยู่อันเหมาะสมกับภูมิอากาศในสามฤดูกาล ให้บริโภคเฉพาะอาหารที่ประณีต ซึ่งหุงจากข้าวสาลีชนิดเลิศ ขณะที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์ ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสาร รับสั่งให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ในหมู่บ้าน แปดหมื่น ตำบล ในแคว้นอังคะ มาประชุมกันที่ลานบริเวณพระราชวัง เพื่อรับฟังพระราชาราโชบาย พร้อมกันนี้ ได้รับสั่งให้อุสภะเศรษฐี ส่งโสณโกฬิวิสะบุตรของตนมาเข้าเฝ้าด้วย เพื่อจะทอดพระเนตรฝ่าเท้าที่มีขนสีเขียวเหมือนแก้วมณีงอกออกมาตามที่มีข่าวล่ำลือว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์นัก อุสภะเศรษฐีได้อบรมบุตรของตนให้ทราบถึงระเบียบมารยาทในการเข้าเฝ้า โดยห้ามเหยียดเท้าไปทางที่ประทับ อันเป็นการไม่สมควร แต่ให้นั่งขัดสมาธิซ้อนเท้าทั้งสองไว้บนตัก หงายฝ่าเท้าขึ้น เพื่อให้ทอดพระเนตร โสณโกฬิวิสะเมื่อเข้าเฝ้า ก็ได้ปฏิบัติตามที่บิดาสั่งสอนทุกประการ พระเจ้าพิมพิสารทอดพระเนตรแล้วหายสงสัย จากนั้น ได้ประทานโอวาท และชี้แจงพระราโชบายเกี่ยวกับกิจการบ้านเมืองให้พระสงฆ์นิกร ทราบแล้ว ทรงนำพระสงฆ์นิกรเหล่านั้นพร้อมทั้งโสณโกฬิวิสะไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมศาสดาถึงที่ประทับ ขณะนั้น พระสาคตะเถระ รับหน้าที่เป็นพุทธอุปถาก เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงพาพระสงฆ์นิกรมาขอโอกาสเพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วได้แจ้งต่อพระสาคตะผู้อุปถากให้ได้ทราบว่า ท่านขอรับ ประชาชนทั้ง แปดหมื่น คนเหล่านี้ มาในที่นี้เพื่อเข้าเฝ้าองค์พระผู้มีพระภาค ขอพระคุณเจ้าประทานโอกาสให้พวกข้าพเจ้าพึงได้เฝ้าพระผู้มีพระภาคด้วยเถิด ท่านพระสาคตะจึงทูลว่า ถ้าเช่นนั้นมหาบพิตรจงอยู่ณที่นี้สักครู่หนึ่งก่อน จนกว่าอาตมาจะกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ดังนี้แล้ว ท่านพระสาคตะก็สำแดงฤทธิ์ดำลงไปในแผ่นหิน ที่เหยียบยืนอยู่หายไปต่อหน้าต่อตาองค์ราชาพิมพิสาร และมหาชนเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก พระสาคตะได้มาผุดขึ้นตรงลานหิน หน้าพระพักตร์ขององค์พระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าค่ะ บัดนี้ องค์มหาราชพิมพิสาร พร้อมประชาชนแปด ได้พากันมาขอเข้าเฝ้าองค์พระผู้มีพระภาค องค์พระผู้มีพระภาคจะทรงเห็นควรอย่างไรสุดแต่จะทรงโปรดพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่าดูก่อนสาคตะ ถ้ากระนั้นเธอจงปูลาดอาสนะ ณร่มเงาหลังวิหาร เราจะไปต้อนรับองค์มหาราชพร้อมมหาชนณที่นั้น ท่านพระสาคตะทูลสนองพระพุทธดำรัสว่า ทราบเกล้าแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กล่าวดังนี้แล้ว พระสาคตะจึงถือ ตั่งที่ประทับ พร้อมดำลงไปต่อหน้า พระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค แล้วมาแจ้งให้องค์มหาราชพิมพิสาร แจ้งประชาชนทั้งแปดหมื่นได้ทราบว่า เวลานี้องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรอต้อนรับมหาบพิตรและประชาชนในร่มเงาหลังพระวิหารแล้ว ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากพระวิหาร ทรงประทับนั่งเหนือพระพุทธอาสน์ ที่พระสาคตะจัดไว้ถวายณร่มเงาหลังพระวิหาร องค์ราชาพิมพิสารพร้อมประชาชนทั้งแปดหมื่น จึงเข้าเฝ้า พระ แล้วถวายบังคม นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แต่พวกเขาหาได้สนใจในองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ เอาแต่พากันสนใจอยู่กับท่านพระสาคตะเท่านั้น ขณะนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบความ ปริวิตกของพวกเขาด้วยพระทัยแล้ว จึงตรัสเรียกท่านพระสาคตะมารับสั่งว่า ดูก่อนสาคตะ ถ้ากระนั้น เธอจงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งเป็นธรรมอันยวดยิ่งของมนุษย์ให้ยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อให้มหาชนได้ทัศนาจนพอใจเธอ ท่านพระสาคตะทูลรับสนองพระพุทธดำรัสว่าพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วเหาะขึ้นสู่เวหา เดินบ้าง ยืนบ้าง นั่งบ้าง นอนบ้าง หาวออกมาเป็นควันบ้าง เป็นไฟบ้าง หายตัวไปปรากฏอยู่ในทิศอื่นๆบ้าง ในอากาศ กลางหาวบ้าง ครั้นแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันเป็นธรรมธรรมะยวดยิ่ง ของมนุษย์หลายอย่าง ในอากาศกลางหาว แล้วพระสาคตะจึงเหาะลงมาซบศีรษะลงที่พระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาค แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเป็นพระศาสดาของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเป็นพระศาสดาของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกของพระองค์ดังนี้ ประชาชนทั้งแปดหมื่นนั้นจึงพูดสรรเสริญว่า ชาวเราผู้เจริญเอ๋ย อัศจรรย์นัก ประหลาดแท้ นี่แค่พระสาวกยังมีฤทธิ์มากถึงเพียงนี้ ยังมีอานุภาพมากถึงเพียงนี้ ถ้าเป็นองค์พระศาสดา คงต้องอัศจรรย์ยิ่งกว่านี้เป็นแน่ ดังนี้แล้วจึงพากันหันมาสนใจต่อพระผู้มีพระภาค หาได้สนใจต่อท่านพระสาคตะต่อไปไม่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบความปริวิตกแห่งใจของผู้มหาชนเหล่านั้นแล้ว จึงแสดงอนุปุพพิกถา คือ ทรงประกาศทานกถา การบริจาคทานและอานิสงส์ของการบริจาคทาน ศีลกถา การรักษาศีลและอานิสงส์ของศีลที่รักษาดีแล้ว สัคคกถาโทษ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองของกามทั้งปวง และอานิสงส์ในการออกบรรพชา เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าพวกเขามีจิตสงบ มีจิตอ่อน มีจิตปลอดจากนิวรณ์ มีจิตเบิกบาน มีจิตผ่องใสแล้ว จึงทรงประกาศพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือ ทก สมุทัยเหตุที่ทำให้ทุกข์เกิด นิโรธทางดับทุกข์ มรรคข้อปฏิบัติที่ทำให้ทุกข์นั้นดับลงได้ ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน จึงได้เกิดแก่มหาชนทั้ง แปดหมื่น เหล่านั้นว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดา จิตของมหาชนเหล่านั้น เปรียบประดุจดังผ้าขาวที่สะอาด ปราศจากมลทิน ควรได้รับน้ำย้อมด้วยน้ำอมฤตธรรมอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งนัก จบไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ วันหน้าจะนำมาเล่าสู่กันฟังใหม่ในตอนต่อไป พุทธอิสระ